เกม Stella Sora ได้ประกาศเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับระบบ Emblem ที่มีปัญหา ซึ่งเป็นข้อกังวลใหญ่สำหรับผู้เล่น พบว่าระบบ Emblem ไม่ทำงานได้ตามที่ตั้งใจไว้เมื่อถึงระดับ Trekker Lv เก้าสิบ และใช้ Star Emblem Polisher เพื่อล็อก Affix ก่อน Reforge จะมีบาง Affix ที่สุ่มได้ไม่ตามระบบทำให้ผู้เล่นได้รับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ทีมพัฒนาไม่ได้พิการ พวกเขาได้ออก Hotfix แก้ปัญหาดังกล่าวแล้ว และมีข่าวดีว่าจะคืนทรัพยากรทั้งหมด ให้กับผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบทีมงานกำลังจัดเตรียมการคืนทรัพยากรที่ใช้ไปทั้งหมดสำหรับผู้เล่นที่ใช้ Star Emblem Polisher และ Reforge Emblem ที่ปลดล็อกที่ระดับ Trekker Lv เก้าสิบ ก่อนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเวลา สี่ทุ่มครึ่ง เวลาประเทศไทย Emblem ที่ได้รับผลกระทบจะคงค่าพลังและคุณสมบัติปัจจุบันไว้เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทีมงานกำลังจัดเตรียมการคืนทรัพยากรผ่านระบบจดหมายภายในเกม เพราะต้องใช้เวลาในการรวบรวม และตรวจสอบข้อมูล นอกจากนี้ทีมงานยังมอบของชดเชยเพิ่มเติมให้กับผู้เล่นทุกคนทั่วเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งรวมถึง Citizen Point X ห้าสิบ Contribution Pass X ห้าสิบ และ Grace Voucher X ห้าสิบ ผู้เล่นสามารถรับของรางวัลนี้ได้ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มครึ่ง เวลาประเทศไทย สำหรับผู้เล่นที่ลงทะเบียนก่อนเวลาที่กำหนด เพื่อขอบคุณผู้เล่นที่ให้ความร่วมมือในช่วงแก้ไขปัญหาทีมงาน ยังมอบ Hotfix Compensation เพิ่มเติมคือ Stellanite Dust X หนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับผู้เล่นที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มครึ่ง เวลาประเทศไทย และสามารถรับได้ภายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเช่นกัน Stella Sora เป็นเกมแอคชั่น RPG ที่มีการเล่นที่น่าสนใจ และน่าติดตามด้วยเนื้อเรื่องที่แบ่งเป็นตอนๆ และระบบการต่อสู้ที่แปลกใหม่ ผู้เล่นจะได้เป็น จอมมาร และร่วมผจญภัยกับกิลดาวใหม่ กลุ่มสาวน้อยสามคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันแต่มีความฝัน และความรักในการผจญภัย เหมือนกันระหว่างการเดินทางจะได้พบกับ Trekker ต่างๆ ค้นหาเรื่องราวของพวกเธอสร้างความสัมพันธ์และร่วมกันผจญภัย เพื่อไขปริศนาของโลกแฟนตาซีแห่งนี้ เกมนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และระบบการเล่นที่น่าติดตาม ทำให้เป็นเกมที่น่าสนใจ และน่าติดตามสำหรับผู้เล่นรักแนว RPG และแฟนตาซี